เบิ่งบรรยากาศพี่น้อง กำลังไทบ้านโนนกำลังจัดสถานที่เพื่อเทพระใหญ่ แรงงานมีแต่แรงงานสาวส่ำน้อย สาวส่ำน้อย บ่าวส่ำน้อย แรงงาน และนี่ระนาดนี่แบบพิมพ์เด้อพี่น้องเด้อ แบบพิมพ์ พระอาจารย์เพิ่นเอามาแต่ไกลอยู่พี่น้อง ทีมงานกำลังแปลงตะแคร่ ตาลีแม่ อีแม่ยกได้บ่แม่
แล่นเข้าหา แล่นเข้าหา แล่นเข้าหาสองทาง ไป ไป ยกไป ไป ยกไป
เอา ยับลงไปใต้ ยับไปใต้ โอ้ย แม่คือเข้มแข็งแท้วะ การผสมปูนก็ผสมตามสูตรเด้อพี่น้อง อาจารย์เพิ่นมาควบคุมเอง ตามมาตรฐาน ว่าถ้าเฮ็ดบ่ดีก็คือองค์พระแตกพี่น้อง
กุญแจสนตรงไหนครับ
ตอนนี้ทีมงานกำลังซอยกันพี่น้อง
โอ้ย ครับนี่พอดี
ว่าสิเทเด้ ยาก
ช่วงนี้ก็กำลังทยอยขนปูนพี่น้อง พี่น้องบ้านโนนดอกแก้ว โอ้ย หลายไม้หลายมือซอยกัน เป็นแท้ๆ อยู่ ได้บุญได้ผลานำกันหลายๆ พี่น้องเฮา เบิ่งพุ้น ซ่างใหญ่ก็ โอ้ย ครับพี่น้องเอฟซี มื้อนี้ก็เป็นมื้อสันวันดีครับ มื้อนี้ลูกหลานชาวบ้านโนนดอกแก้ว พากันจัดแต่งเครื่องบูชา เครื่องบวงสรวง เพื่อว่าสิเทเศียรพระพุทธรูปเนาะครับเนาะ พระพุทธรูปใหญ่ประจำบ้านประจำวัดนี่ล่ะ ชื่อว่าพระพุทธสุมาณามหาจักรพรรดิ ชื่อเพิ่นเต็มๆ เนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็ได้มีพ่อพราหมณ์มาจากทางไกล มาจากทางอำเภอนาตาลพี่น้อง มื้อนี้เพิ่นก็มาด้วยกันหลายคน มาจัดแจงแต่งสิ่งแต่งของให้ หมากไม้หมากไหล เครื่องบูชา เครื่องบวงสรวงต่างๆ ก็ได้รับความอนุเคราะห์จากพี่น้องลูกหลานบ้านโนนดอกแก้ว ซอยกันคนละไม้คนละมือพี่น้อง ซอยกันแต่งสถานที่ตกแต่งทุกสิ่งทุกอย่าง มื้อนี้เป็นมื้อจริงเด้อพี่น้องเด้อ ก็ถือว่าเกินคาดพี่น้อง เกินคาด บ่คิดว่าพี่น้องลูกหลานบ้านโนนดอกแก้ว เขาเจ้าสิพร้อมเพรียงปานนี้ ก็ผู้นำก็อีพ่อพระครูเจ้าคณะตำบลกาบิน พระครูสุภกิจมงคล เพิ่นมาจำพรรษาอยู่นี่พรรษาหนึ่ง ก็มาพาลูกพาหลานสร้างแปลงพี่น้อง วัดวาอาราม ให้ฮุ่งเฮืองเหลืองเลื่อม แล้วนี่ก็กองอำนวยการ ผู้รับต้อนพ่อแม่พี่น้องญาติโยมมาจากทางไกล เชิญเด้อพี่น้อง ตอนนี้ก็ยังทันอยู่